ทายรถแว้น อี พี ห้าครับผม อันนี้โอ้โหเป็นรถซีซีสูงเป็นรถฮาร์เลย์เดวิสันอันนี้
เป็นคำตอบที่
ที่
ผิด
โอ้โหคืออะไรอันนี้
ไอ้นี่คือ Honda Goldwing
Honda Goldwing โอ้โหอันนี้ง่ายเลยรถวิบาก
เอาชื่อมาด้วยสิ
รถเอ่อโมโต จี พี ร้อยหกสิบ
เป็นคำตอบที่ผิดนะ
อันนี้คืออะไร
ไอ้นี่คือ Honda ซี อาร์ เอฟ สี่ร้อย
โอ้โหแม่งโคตรยากเลยเฮีย อันนี้เป็นอ๋อ skeleton horse อันนี้เป็นโครงกระดูกม้า
ไอ้นี่มั่วแล้วนะเริ่มมั่วแล้ว
เริ่มมั่ว
ไอ้นี่เป็นคำตอบที่ผิดนะเอ้ยอย่างนี้มันเป็นผลงานประติมากรรมนะ
อ๋อ
ชื่อว่า
ชื่อว่า
Mad Cow Motorcycle
อันนี้คือ ขอดูก่อน อ๋ออันนี้ง่ายเลยอันนี้คล้ายๆรถเวสป้าแต่ขอตอบว่าเป็นรถโฮอิง
เป็นคำตอบที่
ที่
ผิด
เอ้ยอันนี้คืออะไร
มันคือเวป้าสปิน
เอาเย็ดแม่เวสป้าสปินโอ้โหอันนี้อันนี้เหมือนเวสป้านะเป็นรถแข่งด้วยอันนี้ตอบว่า เวสปู่ครับอันนี้
แค่
แฮ่
ตรงต่อไป
ตอบว่าเวสป้าอันนี้
เวป้าอะไร
เวสป้าขอดูอีกที
อันนี้คือคุณกำลังหาลายแทงอยู่ใช่ไหม ตอบว่า
เวสป้าฮายาเตะเป็นคำตอบที่
อันนี้ได้ ศูนย์จุดห้า
เอ้ยทำไม
เวป้าถูกแต่ฮายาเตะไม่ใช่
เวสป้าอะไรคันนี้
เวป้า จี ที เอส
โอ้ จี ที เอส ไม่ให้เลยอันนี้
ให้ครึ่งหนึ่งไอ้ศูนย์จุดห้า
ให้ครึ่งหนึ่ง อันนี้ผมตอบถูกกี่ข้อ
ศูนย์จุดห้าข้อ
ศูนย์จุดห้า ได้ ศูนย์จุดห้า คะแนน
ได้ ศูนย์จุดห้าคะแนน
โอเค โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดใจกดคอมเมนต์กด repost ด้วยนะฝากบ้านแดงด้วยนะครับช่อง hamoy นะคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันอีกฝากติดตามด้วยครับบ๊ายบาย